สวัสดีค่ะ เป็นมาจากกลุ่มหอมนะคะ วันนี้จะมา present quest เรื่องรากธรรมศาสตร์ค่ะ ทุกการจากประโยคหนึ่งที่ว่าทุกการกระทำมีผลลัพธ์ของมันเสมอ แสดงถึงว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรในปัจจุบันเนี่ย เราย่อมเห็นผลของมันในอนาคต และเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เกิดจากการกระทำของเราในอดีตเช่นกัน เอ่อธรรมศาสตร์เองก็เช่นเดียวกันนะคะ กว่าจะมาเป็นธรรมศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยก็เกิดจากการกระทำของคนในอดีต หากเราเปรียบธรรมศาสตร์เป็นเหมือนต้นแอปเปิลต้นหนึ่งแล้ว ผลของธรรมศาสตร์เนี่ยก็คือเราทุกคนในปัจจุบันจะมีทั้งผลดีผลไม่ดีปะปนกันไป ก็เหมือนธรรมศาสตร์ที่มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไปค่ะ แต่กว่าจะมาเป็นผลของต้นแอปเปิลได้เนี่ยมันก็ย่อมมีแค่ใบไม้กิ่งก้านลำต้นมาก่อน และทั้งหมดนี้ก็เกิดมาจากรากรากเดียวกันนะคะ แต่ว่า ไม่ว่ารากรากหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเกิดเป็นผลเหมือนกันหมด ฉะนั้นสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อาจจะไม่เหมือนสิ่งที่มันเคยเป็นในอดีตก็ได้ค่ะ
ค่ะการเปลี่ยนแปลงเป็นจุดเริ่มต้นของธรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งนำมาให้เกิดการพัฒนาประเทศ ซึ่ง การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในสมัยพศสองสี่เจ็ดห้า ที่ต้องการบุคลากรที่มีศักยภาพและเหมาะสมกับประชาธิปไตย จึงนำมาซึ่งหลักหกประการของคณะราษฎรซึ่งเห็นการศึกษาเป็นสำคัญ อย่างเช่นข้อที่หกนะคะ ให้การศึกที่บอกว่าให้การศึกษาอย่างเต็มที่แก่ราษฎร เพราะว่าถ้าเกิดว่าราษฎรในประเทศเนี่ยไม่ไม่มีไม่ได้รับการศึกษาอย่างเต็มที่ ก็จะเหมือนจะไม่พร้อมที่จะรับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอะค่ะ จึงทำให้เกิดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขึ้นในสมัยพศสองสี่เจ็ดเจ็ด ซึ่งเป็นตลาดวิชาที่พร้อมที่ต้องการให้เปิดโอกาสให้ทุกคนมีสิทธิที่จะเล่าเรียนได้เหมือนเหมือนกันค่ะ
ค่ะ และในวันสถาปนามหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้ประสาทการมหาวิทยาลัย ได้กล่าวสุนทรพจน์มีใจความสำคัญว่า การตั้งสถานศึกษาในรูปแบบมหาวิทยาลัยย่อมเป็นเครื่องพิสูจน์และเป็นปัจจัยแสดงความก้าวหน้าของประเทศ ประชาชนจึงควรได้รับการศึกษาที่ดีในทุกชนชั้น เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยจึงอุปมาประดุจบ่อบำบัดความกระหายของราษฎรผู้ซึ่งต้องการแสวงหาความรู้ อันเป็นสิทธิและโอกาสที่เขาควรได้รับตามหลักเสรีภาพทางการศึกษา รัฐบาลได้เห็นความสำคัญของข้อนี้จึงได้มีการตราพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยขึ้น และข้อความดังกล่าวได้กลายมาเป็นปรัชญาในการก่อตั้งมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองจึงเป็นตลาดวิชาและเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่เปิดโอกาสให้ประชาชนหลากหลายชนชั้นหลากหลายอาชีพได้มีโอกาสเข้าเรียน ดังนั้นในปีแรกจึงมีผู้สมัครเข้าศึกษามากถึง เจ็ดพันเก้าสิบสี่ คน แล้วก็วิชาแรกที่มีการเปิดสอนเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เพื่อให้ผู้เรียนได้ตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพความเสมอภาค และสามารถนำความรู้ไปใช้ในการรับใช้ประชาชนและประเทศชาติต่อไปค่ะ
อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ก่อตั้งมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์ในชื่อมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองทำไมต้องวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง ในการวางรากฐานของประเทศ จำเป็นต้องอาศัยบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านกฎหมายใช่ไหมคะวิชาธรรมศาสตร์จึงว่าด้วยหลักของนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์และการทูต ในด้านของการเมืองอาจารย์ปรีดีต้องการให้นักศึกษาที่จบมาเป็นบัณฑิตสำนึกในระบอบประชาธิปไตยสำนึกในส่วนรวมและเรื่องของพลเมือง ธรรมศาสตร์และการเมืองธรรมศาสตร์ถูกเข้าใจผิดกับคำว่าการเมืองมาตลอดเลยค่ะอย่างหลังรัฐประหารธรรมศาสตร์ถูกตัดคำว่าการเมืองออกไปเพราะต้องการกีดกันไม่ให้นักศึกษายุ่งเกี่ยวกับการเมืองอย่างคำพูดของอาจารย์ธเนศที่บอกว่าธรรมศาสตร์ ผมคิดว่าคนปัจจุบันเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำว่าการเมืองการเมืองของธรรมศาสตร์คือ political science ไม่ใช่การเมืองแบบเน่าเฟะหรืออำนาจวิชาการเมืองในความหมายของธรรมศาสตร์คือพลเมืองค่ะ ธรรมศาสตร์ไม่ได้มีแค่คณะทางด้านสายสังคมศาสตร์เท่านั้นนะคะเพราะอาจารย์ป่วยอึ้งภากรเห็นว่า ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันจึงเกิดคณะต่างๆขึ้นค่ะ นี่นะคะอย่างคณะเบื้องต้นแล้วก็มาคณะทางศิลปกรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์จนมาเป็นคณะทางสุขศาสตร์อย่างคณะทันตแพทย์ค่ะ จะเห็นว่าธรรมศาสตร์ไม่ได้เกิดมาเพื่อการเมืองนะคะแต่ว่าเกิดมาเพื่อพลเมืองค่ะ
ค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ถ้าเกิดว่าชีวิตเราไม่มีธรรมศาสตร์นั้นจะเป็นอย่างไรคะ ชีวิตที่ไม่มีธรรมศาสตร์นั้น ถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าธรรมศาสตร์ก็เหมือนกับตลาดวิชาที่จะทำให้ผู้คนไม่ว่าชนชั้นใดเนี่ยได้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน ถ้าเกิดไม่มีการศึกษา ถ้าไม่มีธรรมศาสตร์ก็เปรียบเสมือนกับไม่มีการศึกษา ถ้าไม่มีการศึกษานั้นก็เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมได้ค่ะ อยากจะเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ว่าถ้าเกิดไม่มีธรรมศาสตร์จะเป็นอย่างไร ก็จะเปรียบเสมือนละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะ ที่จะมีแค่ชนชั้นสูงเท่านั้น ที่จะมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน แล้วก็ได้มีอาชีพดีๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ ทูต คุณครู วิศวกร หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ ที่แบบว่ามีโอกาสเลือกส่วนชนชั้นล่างของสังคมนะคะ ที่เป็นส่วนมากของประเทศนั้นเนี่ย ก็จะไม่มีโอกาสได้เลือกค่ะ อย่างเช่นกองแก้วหรือเพียงขวัญนะคะ กองแก้วเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้เลือก ก็ต้องทำสิ่งที่ตนเองเนี่ยไม่ต้องการเพื่อที่จะให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไปค่ะ แล้วสิ่งเดียวที่พวกเธอจะทำได้นะคะ ในการยกระดับชีวิตของตนเองก็คือการแต่งงานค่ะ แต่ว่าประเทศเรามีคุณชายมากมายขนาดนั้นที่จะให้ผู้หญิงทุกคนได้แต่งงานเหรอคะ ไม่ค่ะ
สิ่งที่ธรรมศาสตร์เปิดโอกาสให้เราก็คือเปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้มีสิทธิ์เลือกนะคะ ว่าจะ ทำอะไรจะเป็นอะไร แล้วก็ให้โอกาสเราด้วยค่ะที่เลือกที่จะมาเป็นทันตแพทย์ค่ะ
จากคำกล่าวที่ว่า ทำให้เราสงสัยว่า ธรรมศาสตร์สอนให้เราเป็นคนดีหรือบังเอิญว่าคนดีเหล่านั้นมาอยู่ที่ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ไม่ได้สอนให้เรารักประชาชน แต่ธรรมศาสตร์สอนให้เราเห็นเห็นว่าโลกเป็นอย่างไร เห็นหน้าที่เห็นว่าคนดีเป็นอย่างไรธรรมธรรมศาสตร์แค่ชี้แนวทางให้กับเราแต่การที่เราจะลงมือทำได้ทำดีคิดดีอยู่ที่ตัวแต่ละคนฉะนั้นธรรมศาสตร์เป็นแค่ส่วนช่วยให้เราเป็นคนดีถ้าเราเป็นผลที่เน่าเฟะไม่มีใครสนใจหรอกว่ารากมันดีหรือเปล่าธรรมศาสตร์ไม่ได้สอนให้เรารักประชาชนแต่ธรรมศาสตร์สอนให้เราเป็นคน ถ้าวันนี้เราไม่มีธรรมศาสตร์สังคมไทยก็คงจะไม่เป็นแบบนี้เรามีสิทธิ์ที่จะเรียนในสิ่งที่อยากเรียนเลือกที่จะเป็นในสิ่งที่อยากเป็นเพราะธรรมศาสตร์เป็นโอกาสแรกทางการศึกษาแก่คนทุกชนชั้นธรรมศาสตร์ผลิตคนที่มีความรู้เมื่อคนมีความรู้ก็ก่อเกิดเป็นความคิดทำให้เกิดข้อสงสัยจึงหาคำตอบว่าสิ่งที่มีอยู่นั้นมันดีหรือไม่ดีควรหรือไม่ควรจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มีผลต่อคนส่วนรวมและนำไปสู่การพัฒนา
ค่ะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในวันนั้นเนี่ยมีผลต่อการเกิดธรรมศาสตร์แต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองวันนั้นไม่ได้ต้องการพลเมืองที่มีประสิทธิภาพ เราก็ไม่ต้องการมีการศึกษาเมื่อไม่มีการศึกษาเราก็ไม่มีธรรมศาสตร์ฉะนั้นสิ่งที่เราจะสรุปนะคะก็คือรากของธรรมศาสตร์คือการศึกษาค่ะการศึกษาเพื่อเป็นประชาชนที่ดีของประเทศนี้เป็นพลเมืองที่ดีและทำเพื่อคนอื่นรู้จักเห็นอะไรที่มากกว่าตัวเองนะคะ ในสมัยของอาจารย์ปรีดีค่ะเราเปรียบอาจารย์ปรีดีเปรียบธรรมศาสตร์เป็นเหมือนบ่อน้ำ ขอโทษค่ะแล้วก็เมื่อความจำเป็นของสังคมเพิ่มมากขึ้นนะคะธรรมศาสตร์ถูกเปลี่ยนให้เป็นเขื่อนน้ำขนาดใหญ่เงินลงทุนจำนวนมากถูกใช้เพื่อเปลี่ยนจากบ่อน้ำเป็นเขื่อนในสมัยอาจารย์ป่วยค่ะ มาถึงในปัจจุบันนะคะเงื่อนไขทางสังคมมากมายทั้งจากที่สังคมมอบให้เราและที่เรามอบให้สังคม เราถูกเปลี่ยนค่ะจาก ต้องชูน้ำโดมด้วยใช่ไหมโอเคเราถูกเปลี่ยนค่ะจากเขื่อนน้ำขนาดใหญ่มาสู่ในรูปของน้ำโดมด้วยเงื่อนไขทางการแข่งขันเงินทุนค่านิยมธรรมศาสตร์ถูกเปลี่ยนค่ะ ต้องมีมาตรฐานนะคะต้องมีการรับรองต้องมีรูปแบบที่ดีแล้วต้องพกพาสะดวกค่ะ สิ่งที่เราควรทำนะคะในปัจจุบันที่เราถูกเปลี่ยนเป็นน้ำโดมแล้วเนี่ยไม่ใช่การเปิดขวดเทน้ำมารวมกันเพื่อให้กลับไปเป็นบ่อน้ำเพราะมันจะเกิดอะไรคะขยะค่ะขยะจากขวดน้ำที่เราอุตส่าห์แพ็คมันขึ้นมาแล้วมันก็กลายเป็นขยะอยู่ดีสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างน้ำโดมที่มีคุณภาพไม่มีใครบอกว่าการเป็นขวดน้ำแบ่งปันคนอื่นไม่ได้ถ้าเรารู้จักเปิดขวดยื่นให้คนอื่นคนอื่นก็ดับกระหายได้เหมือนกัน ฉะนั้นการเป็นน้ำโดมไม่ได้ผิดนะคะการที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ผิดสิ่งที่ผิดก็คือการเป็นอยู่ยังไม่รู้จักแบ่งปันขอบคุณค่ะ